เรื่องเล็กๆอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้ เช่นเมียลง story แล้วผัวไม่กดรักฉะนั้นเราต้องลงคลิปเรียกร้องความสนใจ ไปเลยค่ะ ดูซิว่ายังจะสนใจไหม นี่ค่ะ อ่านไม่ตอบจนหมู่เท่สนใจแล้วค่ะ ส่งวิดีโอมานี่ ไม่อ่านแชทตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตอนเช้านะคะสงสัยรู้แล้วแหละว่าเราไม่พอใจ แต่ไม่รู้ว่าไม่พอใจเรื่องอะไร ก็เลยลง story คิดถึงเมียขึ้นมาทันทีค่ะ แต่นึกขึ้นได้ว่า เอฟ ซี บอกว่าให้หมู่แอมทำคลิปแกล้งให้หน่อยหมู่แอมก็เลยเล่นต่อไปเลยค่ะ ถามคำตอบคำ เมื่อคืนไปไหนไม่ตอบ คือบอตอบสาวว่าซานหมู่แอมก็เลยจัดเลยค่ะ อย่ามาจู้จี้ได้ไหมทำภารกิจตัวเองให้เสร็จเถอะควรแล้ว <laughs> จริงๆหายงอนแล้วนะคะ แต่ เอฟ ซี บอกให้แกล้ง
มาจู้จี้ได้ไหมทุกคนมันแรงมากนะ <laughs> ซุมเจ้าบอกให้คอยอันแก่งมูเทเด้อค่ะเด้อ เจ้ารับผิดชอบน้ำเด้อค่ะเราอาจจะเครียดอีหลีได้พี่น้อง อย่าจู้จี้ได้ไหมว่า เป็นคำที่แรงมากคำหนึ่งเลยนะทุกคน อย่าลอกเลียนแบบนะเพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าให้แกล้งหมูเท่ ตอนนี้แอมแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ก็มีรวมด้วยนะคะไปรวมที่มทบเนาะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปรวมก่อนเดี๋ยวมาดูหมูเท่กันค่ะว่าหมูเท่จะตอบแบบไหนยังไงนะทุกคนรับผิดชอบช่วยแอมด้วยนะ <laughs> ไปกันเลยค่ะ
ก่อนไปรวมหมูแอมก็เติมพลังด้วยโจ๊กไข่หนึ่งฟองค่ะนี้รู้ชะตากรรมต้องรวมนานแน่ๆกินโปรตีนไปค่ะนี่เลยค่ะเพื่อนร่วมชะตากรรมการรวมวันนี้
เสร็จแล้วนะคะเป็นยังไงน้องนิว เออ ไปทำงานกันนะคะ
รวมเสร็จหมูแอมก็มาทำงานต่อนะคะนี้ช่วงเช้างานเอกสารเต็มคาราเบลค่ะพี่น้องระหว่างทำงานนี้ก็เปิดดูแชทนะคะหมูเท่ก็ยังไม่อ่านแชทหอดเขาแท้เนาะพี่น้องมาที่นี่จากสิเฮ็ดอีหยังอยู่เล่าคือสิส่งเขียดเนาะหมูแอมก็เลยเปิดคลิปเก่าๆเบิงถึงใจเจ้าของไว้ห้ามทักห้ามทักห้ามโทรห้ามโทรห้ามคอหาเขาพร้อมป้าคือมารอแท้เนาะคิดหอดคักค่ะพี่น้องแต่ก็อดเอาเพื่อ เอฟ ซี
ทุกคนตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะจะเที่ยงแล้วหมูเท่อ่านไม่ตอบเลย <laughs> ทุกคนต้องรับผิดชอบช่วยหนูเลยนะโอ้โห เดี๋ยวตอนเที่ยงเดี๋ยวจะเอ่อชวนแม่ไปกินข้าวแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวไปรับแม่ไปค่ะไปกินข้าวกัน
ในที่สุดหมูเท่ก็ทักไลน์มาค่ะโอ้ยคิดหอดเด้จ้า
หมูเท่ไลน์มาแล้วทุกคนแต่ว่ายังไม่เปิดอ่านหรอกอืมเอาแค่นั้นก่อนตื่นเต้น นางไม่โกรธนางหายโกรธแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนดีกว่าทุกคน
ระหว่างที่เฮาตอบไลน์หมู่เท่ก็ส่งรูปมาว่าปวดหัวเจ็บหัวเด้ว่าซั่นใจจริงอยากจะตอบว่าเจ็บมากไหมเป็นห่วงนะมันต้องพิมพ์แค่ว่าเจ็บติ
หนูทำคอนเทนต์ คอนเทนต์แบบว่าโกรธป๊าป๊าโกรธป๊าป๊าเพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าให้ทำก็เลยเมื่อเช้านี้ก็เลยพูดคำว่าไออย่ามาอย่าอย่ามาจู้จี้ได้ไหมมาซะ
ใครพูด
หนูเนี่ยแหละ อ่านแชทหนูตั้งแต่เช้าเพิ่งมาตอบตอนเที่ยง
ใคร
เอาวะ
แสดงว่าป้าม้าไม่รู้
ไม่รู้จะแกล้งจะแกล้งได้ถึงพรุ่งนี้ไหมไม่ว่า
ใครเอาใหม่มา
อืม มันก็จะบอกว่าเกินไปหรอกโกรธข้ามวันข้ามปี กินข้าวเที่ยงกันค่ะทุกคน
เอาไหมพอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้วโอ้โหเต็มถ้วยเลยจ้า
กินข้าวเสร็จแล้วช่วงบ่ายหมู่แอมก็ทำห้าสอนะคะทำความสะอาดโรงพยาบาลค่ะช่วงเวลานี้เราก็ไม่ได้คุยกันเลยนะคะเพราะว่าหมู่แอมต้องใจแข็งและหาอะไรทำค่ะสุดท้ายหมู่เท่ทักมาบอกว่ากำลังเดินทางคิดถึงมากๆเด้อที่รักขอเงินกินข้าวหน่อยเราก็ไม่ได้ใจร้ายใจดำขนาดนั้นค่ะแต่ว่าต้องเล่นให้สุดก็เลยบอกเลิกไปเลยสิคะ <laughs> เราบอกเลิกตอนนั้นเธอรู้สึกยังไง
รู้สึกเสียใจหลายแหล้วเนาะ ย้านบ่มีเงินกินข้าวแต่ละมื้อ
โอ้ย
ย้านบ่มีคนดูแลครับ
ยังอีก
ย้านบ่มีหมู่แอ๋มเป็นคู่ชีวิตตลอดไปครับ
หมู่แอมก็หาเรื่องเว้าไปเรื่อยค่ะพี่น้องหมู่เท่ก็สิงงจักหน่อยเป็นหยังน้อก็สิมาบอกเลิกกันว่าซั่น <laughs> หมู่เท่แล้วเกือบห้องไห้พุ่นเด้พี่น้องขนาดบอกเลิกเขาแล้วก็มานั่งกินหมูจุ่มค่ะพี่น้องกินกับแม่สองคนนะคะอย่าดราม่านะคะนี่คือคลิปแกล้งแต่สุดท้ายท้ายสุดหมู่เท่ก็ลงสตอรี่แบบนี้ค่ะทุกคนหมู่แอมก็เลยใจอ่อนเพราะว่าหมู่เทข้อหาตลอดก็เลยได้รับสายรู้ได้ไงว่าคอนเทนต์
ข้อยนึกได้ว่ามี เอฟ ซี มาคอมเมนต์ว่าให้หมู่แอ๋มบอกเลิกหมู่เท่แหน่ เลยคิดว่าน่าสิเป็นคอนเทนต์ล่ะครับ
<laughs> คลิปหน้าเดี๋ยวเอาเนียนๆกว่านี้เลย
ป๊าเหรอ
รักเมียคนนี้มาก
ใครโทรมา
อืม ครับ